สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้นิยายเสียงขอนำเสนอ นิยายวายแนวแฟนตาซี ของนักเขียนนามปากกาว่า ManaMi เรื่อง เกิดใหม่ในร่างปีศาจที่มีสามีเป็นแค่ชาวบ้านเกรดซี หากชื่นชอบผลงานฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทที่หนึ่ง แค่ชาวบ้านเกรดซีเองครับ ชื่อ คาย เวลเบิร์ต อาชีพชาวบ้านระดับซี ความสามารถพิเศษ ไม่มี สถานะ โสด สเตตัสอื่นๆ ไม่ระบุ นั่นคือข้อมูลคร่าวๆของไคเวลเบิร์ต หนุ่มชาวบ้านที่เพิ่งขอยูกิแต่งงาน แม้ว่าข้อมูลของไคจะไม่มีอะไรโดดเด่น เพราะมีสถานะเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา แถมยังอยู่ระดับซี ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของระดับทั้งหมด ย้ำว่า ต่ำสุด แต่ส่วนสูงและหน้าตากลับเกินมาตรฐานของชาวบ้านทั่วไป ทว่าตามหลักของโลกใบนี้ หน้าตาไม่ได้สำคัญ แต่วัดความแข็งแกร่งกันด้วยระดับ คลาส โดยจะแยกออกเป็นหกคลาส หนึ่ง โอเวอร์คลาส เป็นระดับตำนานหายากสุดๆ สอง ระดับ เอส เอส นอกจากจะมีน้อย ส่วนใหญ่ยังเป็นพวกเชื้อพระวงศ์ สาม ระดับ เอส เป็นพวกชนชั้นสูง มีเชื้อสายของเชื้อพระวงศ์สายนอก และคนที่อยู่ระดับนี้จะเป็นคนใหญ่คนโต เช่น ผู้บังคับบัญชา หัวหน้านักบวช อะไรแบบนั้น ระดับ เอ คือกลุ่มบุคคลทั่วไปที่มีความสามารถด้านพลังเวท คนกลุ่มนี้จะสอบเข้ามาเป็นขุนนางหรือทำงานอยู่แถวหน้าของหน่วยงานทั้งห้า ห้า ระดับ บี พบเห็นได้ทั่วไปและมีอยู่เยอะมาก อาชีพหลักๆของคนกลุ่มนี้คือนักผจญภัยหรืออัศวิน และ หก ระดับ ซี กลุ่มสามัญ ใช้ได้เพียงเวทพื้นฐาน เป็นพวกตัวประ แต่ว่าสำคัญกว่าระดับของไค ยูกิที่กลับชาติมาเกิดใหม่ในต่างโลก เขาเป็นปีศาจ อย่าว่าแต่มนุษย์กับปีศาจจะอยู่ร่วมกันได้หรือเปล่า เขาที่เป็นเพศชายจะแต่งงานกับผู้ชายด้วยกันได้ยังไง ยูกิทำหน้าคิดหนัก ไม่เพียงแค่เรื่องถูกขอแต่งงาน เขาที่เพิ่งรอดพ้นจากความตายยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดี นี่ต่างหากคือประเด็นสำคัญ ถึงเจ้าจะใช้ข้ออ้างที่ว่าช่วยข้าออกมาจากวงล้อมของเหล่าผู้กล้า แต่ข้าเป็นปีศาจ และยังเป็นสมุนระดับต้นๆของจอมมาร ส่วนเจ้าเป็นมนุษย์ ยังไงพวกเราก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ยูกิให้เหตุผล ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ข้าชอบเจ้าก็พอแล้วนี่นา เอ่อ เจ้าเข้าใจสิ่งที่ข้ากำลังพูดรึเปล่า ยูกิที่นั่งอยู่บนเตียงเล็กๆ ในสภาพเสื้อผ้าขาดลิ้วๆ เริ่มปวดหัวอย่างหนัก อุตส่าห์บอกให้ไคตัดใจ แต่หนุ่มชาวบ้านคนนี้ยังคงนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้า ยืนยันจะแต่งงานกับเขาให้ได้ ถ้าจะให้อธิบายเรื่องของยูกิ ว่าเป็นยังไงมายังไงถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ คงต้องเท้าความกันยาว ดังนั้นขอสรุปเพียงคร่าวๆว่า ก่อนหน้านั้น ยูกิยังอยู่ที่พรมแดนที่ชื่อว่าอัคคาเดียส เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเหล่าปีศาจ แต่ละเขตแดนปกครองโดยจอมมาร สำหรับมนุษย์ ปีศาจทุกตนล้วนมีค่าหัว ยูกิเป็นสมุนหมายเลขสามของจอมมารตนหนึ่ง แม้จะเป็นเพียงลูกกระจ๊อกแต่ค่าหัวค่อนข้างสูง ดังนั้นแล้วยูกิที่ไม่รู้ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ซวยซ้ำซวยซ้อนตั้งแต่อยู่โลกเดิมยันมาถึงโลกนี้ เดินอยู่ในที่ของตนดีๆ ผู้กล้าทั้งห้าคนก็เข้ามาปิดล้อม จู่โจมและหมายมั่นจะตัดหัวยูกิ เขาที่ถูกกักขังในวงเวทเจ็บหนักไปทั้งตัว เกือบถูกดาบใหญ่ของผู้กล้าตัดหัวอยู่แล้ว มนุษย์คนนี้ก็ทะเล่อทะล่าเข้ามา วิธีช่วยก็ออกจะแปลก ไคแค่ก้าวเท้าเหยียบวงเวท โซ่เส้นใหญ่ที่รั้งแขนขาของยูกิก็ถูกทำลาย ในขณะที่สติใกล้ดับวูบ ไคได้อุ้มยูกิออกมาจากวงล้อมหน้าตาเฉย ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ยูกิพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงเล็กๆ ในบ้านของไค ยังไม่ทันได้ลุกขึ้นมานั่งดีๆ อีกฝ่ายก็กอบกุมมือเขา แล้วผงขึ้นว่า แต่ง ห๊ะ อะไรเหรอ ได้โปรดแต่งงานกับผมเถอะครับ เอ๊ะ ยูกิตะลึงจนพูดไม่ออก ส่วนคายก็เอาแต่นั่งยิ้มแฉ่งหลังจากประกาศขอแต่งงาน รู้อยู่หรอกว่าตัวเองหน้าตาดีมาก หมายถึงในโลกนี้นะ เพราะยูกิในโลกเดิมตอนเป็นมนุษย์ เป็นแค่พนักงานกินเงินเดือนธรรมดา ทว่ายูกิซึ่งเป็นปีศาจในโลกนี้ หน้าตาค่อนข้างสวย ขนตางอนเป็นแพหนา ผมสีขาวยาวเป็นประกาย เป็นร่างกายที่สวยอะไรอย่างนี้ แม้แต่เขายังชื่นชอบตัวเองเลย อย่างไรเสีย ต่อให้หลงใหลในรูปลักษณ์ของตัวเองสักแค่ไหน หากเหล่าปีศาจระดับสูงที่ยูกิรู้จักในอาคาเดียสล้วนแล้วแต่หน้าตาดีกันทั้งหมด เพราะอย่างนั้นนานวันเข้า เขาจึงเริ่มชินชากับหน้าตาของตัวเอง และไม่คิดว่าตัวเองพิเศษกว่าปีศาจตนอื่น เรื่องแต่งงานเอาไว้ก่อนเถอะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องกินยาฟื้นฟูแล้ว คายพูดตัดบท พลางยื่นขวดยาให้กับยูกิ ตอนที่ยูกิเจ็บหนักไปทั้งตัว และมีอาการสะลึมสะลือเนื่องจากใกล้ตายเต็มที จำได้ว่าคายป้อนยาฟื้นฟูแบบนี้ให้กับเขา ยูกิเหล่ตามองขวดยา และมองคายด้วยสีหน้าระแวง ตอนแรกไม่ทันสังเกต แต่ตอนนี้รู้แล้วว่า ยาฟื้นฟูที่คายป้อนให้สกัดมาจากสมุนไพรระดับพิเศษ ต่อให้เป็นปีศาจระดับสูง หากต้องถูกพลังเวทระดับสูงกว่านี้ โดยเฉพาะพลังเวทของผู้กล้า ไม่มีทางเสียหละที่จะกลับมาฟื้นฟูร่างกาย และผสานวิญญาณได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ ทว่า ยาขวดนี้ของคายสามารถทำได้เพียงระยะสั้น ไม่แปลกที่ยูกิจะมองทั้งคายทั้งขวดยาด้วยความสงสัย นี่คือยาฟื้นฟูระดับหายากสุดๆเลยไม่ใช่เหรอ ยูกิถามอย่างตะลึง อย่างนั้นเหรอครับ คายตอบหน้านิ่ง ดูเหมือนรู้อยู่แล้วว่ายาฟื้นฟูระดับนี้หาซื้อยากและมีราคาแพงมาก สำหรับชาวบ้านระดับต่ำ ไม่มีปัญญาซื้อของแบบนี้มาครอบครองได้อย่างแน่นอน เจ้าได้มันมาจากไหน ยูกิถามอีกรอบ เป็นส่วนแบ่งที่ข้าควรได้รับ คายตอบ ทำไมล่ะ เพราะสมุนไพรหนึ่งในตัวประกอบสำคัญ ข้าเป็นคนเก็บไปขายให้กับหน่วยงานเวทมนตร์เอง ถึงได้รับส่วนแบ่งมาในจำนวนหนึ่งยังไงล่ะ โกหก สมุนไพรระดับพิเศษนอกจากจะหายากมากๆ คายที่เป็นชาวบ้านธรรมดาจะเอาปัญญาจากไหนไปเก็บขาย เพราะหมายความว่าไคล์จะต้องเข้าป่าลึก ปีนภูเขาสูง บุกน้ำลุยไฟ เสี่ยงตายกับมอนสเตอร์ กว่าจะได้พืชชนิดพิเศษนี้มาครองเชียวนะ ยูกิไม่ใช่คนดูถูกคน แต่ตามหลักความจริงของโลกนี้ และเท่าที่ได้ยินมา มันควรเป็นแบบนั้น นั่นสินะ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อข้าอยู่ดี แต่ว่า ยาฟื้นฟูขวดนี้ ก็ช่วยรักษาการบาดเจ็บของเจ้าจนรอดพ้นจากความตายมาได้ไม่ใช่เหรอ ไคล์ยังคงตอบด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม สำหรับคนอื่นอาจคิดว่ารอยยิ้มของไคล์ไม่มีอะไรซุกซ่อน แต่สำหรับยูกิที่มาจากโลกอื่น เป็นหนุ่มโสดโอตาคุ เคยอ่านเรื่องราวสุดแฟนตาซีจากไลท์โนเวล ดูอนิเมะและอ่านมังงะมาหลายเล่ม อดคิดไม่ได้ว่าความธรรมดาของผู้ชายคนนี้ที่เป็นปริศนา ไม่ใช่แค่ทะเล่อทะล่าเข้ามาในพรมแดนอาร์คาเดียส ทำลายวงเวทของผู้กล้า ครอบครองยาฟื้นฟูระดับสูง เหนืออื่นใด หมอนี่ต้องเฟติชของแปลกอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นคงไม่ขอปีศาจแต่งงานหรอก เจ้าเป็นใครกันแน่ ไคล์ เวลเบิร์ต เพราะระงับความสงสัยไม่ได้ ยูกิจึงถามออกไปตรงๆ อย่างไรก็ตาม ชายหนุ่มซึ่งมีอาชีพเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา กลับยิ้มและตอบอย่างไม่ใส่ใจ ข้าน่ะเหรอ ก็แค่ชาวบ้านเกรดซีเองครับ